世界で一番お姫様、そういう扱い心得てよね。
ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาอยู่กับนายคาวาอี้ครีมนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ จะมาเล่น Five Nights at Freddy's นะคะ คืนหลอนกับน้องหมีนั่นเองค่ะ ก็จะเล่นคลิปละคืนหนึ่งก็แล้วกันนะ อันนี้เพิ่งโหลดมาใหม่ๆเลยอะจริงๆแล้วโหลดไปแล้วอะแต่ว่า ก็อยากเล่นใหม่อะ โอเคมาเล่นกันค่ะ โอเค12 นาฬิกา โอเคมาแล้วนะคะ อือหือ คืนแรกจะไม่มีเฟรดดี้เนาะ โอเคเล่นทีละคืนก็แล้วกันนะ หรือเปล่านะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันPlay ก็ต่อไปเอา ช่องลมก็ปิด ถึงอันนี้ก็ศึกษาปุ่มก่อนแล้วกันนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเสียง เตี้ยวเตี้ยว จะได้ยินเสียงนะคะ โอเคค่ะ งั้นก็จะเบาเสียงดีกว่านะ เพราะว่าเวลาหมีมาก็ พูดยังไงอ่ะ มันตลก <laughs> ช่องเราไม่มีอะไรเนาะ โอเค สบายสบายข้ามไปก่อนก็แล้วกันนะ เชฟ โอเคค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะ เอ๊ะ สรุปคือยังไม่เห็นหมีเลยนะคะ โอเคตี 4แล้ว โอเคใกล้จะ6 โมงแล้วเนาะ อันนี้แค่ศึกษาปุ่มมันก่อนเลย อันนี้ก็รีบูทเนาะ ก็ นะ ไม่มีหมีเลยสักกัดตัวเดียว โอเคตี 5แล้วค่ะ ตี 5แล้วเหลืออีกชั่วโมงเดียวเนาะ เย้ 6 โมงแล้วค่ะ โอเค ต่อไปมันเป็นช่วงมินิเกมนะคะ ก็เล่นง่ายๆเนาะ โอเค เขาไม่มีอะไรโผล่มานะ โอเคค่ะ 12 นาฬิกา AM เซิร์ฟแล้ว โอเคค่ะ มาต่อคืนที่2นะคะ คืนแรกควรจะ โอ้มาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไง โอเค ต่อไปก็ให้มันมาตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะมาเนาะ นี่ไงมาแล้ว ต่อไปก็ให้มันมาตรงนี้ นั่นไงมาแล้วค่ะ สลับสับเปลี่ยนแบบนี้แหละค่ะ ก็จะ เฮ้ย มันไม่มา โอเค โอ้ audio error หวาดระแวงมากเลย โดยเฉพาะตอนตี 4หรือเปล่านะ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว โอเค ต่อไป โอ้มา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 ได้โปรดเถอะ เจ้าหมีน้อยอย่ามานะ 5 นาทีแล้วเหรอ โอเค อีกสักแค่ไม่กี่นาที มันไปไหน กลัวมาก คือไม่อยากจะเล่นหรอกนะ แต่มีคนให้มาเล่น โอเคค่ะ คืนที่สองถ้าคืนที่สองไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว ก็สลับสับเปลี่ยนโอ้ย ventilation error โอเค ต่อไป <laughs> แล้วน้องฉันกลัว อีกแล้ว audio error ไปไหน เวลากดอาจจะรู้สึกยังไงอะ เจ้าหมีโดโซ ไม่มาเร็วๆกูกลัวหนูกาฮ่าฮ่า โอ้ย video error มันจะแย่อะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โอ้โอ้ แบตเตอรี่ เมื่อกี้เสียงแบตเตอรี่นะคะ ว้าย มา เอ้ยต้องไป พอเหอะค่ะ ไม่โดนแล้วไม่เล่นแล้วแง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  ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มา <laughs> part เดียวนะคะ เดี๋ยวจะทำ part ต่อๆไปเลยก็ได้ค่ะ งั้น บ๊ายบาย.